ราอู
พี่ชายมีสแกนไหมคะ
ไม่มีครับ
<laughs> ทำไมพี่ต้องตอบว่ามีสิ
เอามีก็ได้ครับ
โอเคเอาใหม่นะเอาใหม่นะพี่ชายมีสแกนไหมคะ
มีครับ
เอา
เอาย่อยเอามา
พี่ตอบไวเกินพี่ใจเย็นสิเอาใหม่สิพี่ชายมีสแกนไหมคะ
เอา มีครับ เฉยเลย
<laughs> หนูเปิดเพลงไม่ได้อ่ะ
ผมไม่รู้ต้องทำอะไรนะผมก็กดเต้นไปก่อนเลย
<laughs> เออทำดีมากทำดีมากแล้วพี่ชายมีใจไหมคะ
ไม่มีครับ
เอ้าอยู่ได้ยังไงเนี่ยไม่มีหัวใจเนี่ย
เอ้าแล้วมีแฟนนี่มันต้องมีหัวใจด้วยเหรอ
คนเรามันก็ต้องมีหัวใจสิ พี่สวัสดีค่ะ
โดนเบาโดนเบาเอา
ไม่คุยกับหนูอะพี่
โดนเบาเดียว
เฮ้ยมึงเบากูเหรอไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงโดนมีดกูแทงตูดมิดเลย
อุ้ยเหี้ย
<laughs> มึงเบากูนะ